สวัสดีค่ะ พบกันกับไลฟ์สดวันนี้อีกแล้วนะคะ กับที่รถบ้านสหยานยนต์รัตนาธิเบศร์ค่ะ
นะคะก็นนทบุรีนะคะสาขาเดียวลูกค้า
นนทบุรีค่ะอยู่จังหวัดนนท์ มีที่เดียว
วันนี้เราจะพามาแนะนำรถสวยอีกหนึ่งคันนะคะสมาชิกใหม่ลูกค้าน้องเขาเป็นปีอะไรนะเนี่ยตัวนี้
ใช่จ้ะ เป็น Toyota Altis นะคะปี 2024 ค่ะ
ปี
ใช่แล้วไม่30,000 จ้ะ
2024 ไมล์ 30,000 นะคะข้อสำคัญนะตัวนี้รถสวยมากสภาพดี
ใช่แล้ว
อ่ะ 1.8 สปอร์ต
ใช่ค่ะเป็นเครื่อง 1.8 ตัวสปอร์ตเบาะหนัง
สวยมากๆอันนี้แค่เปิดมาก็รู้แล้วว่าแบบงามจริงนะคะงามจริงงามจังเลยคันนี้สวยจริง ภายในไม่มีอะไรช้ำเลยนะคันนี้นะ
จ้ะ
นะคะตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะลูกค้า
อยู่แล้วค่ะ
ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้แล้วก็ข้อสำคัญนะ
แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ
ถูกต้อง
ใช่จ้ะแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่
ดอกเบี้ยเท่าไหร่ลูก
2.59 ใช่แล้ว
2.59 ปีที่แล้วใน 2.89 แต่ตอนนี้ลูกค้าดอกเบี้ยถูกมากๆนะคะแล้วก็สำคัญจัดไฟแนนซ์ออกรถ0
89 ถูกค่ะ
บาท
ได้
อยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่ปัญหา
ค่ะมีบริการเจ้าหน้าที่นะคะสามารถเซ็นเอกสารได้ทุกจังหวัดไม่มีค่าดำเนินการนี่ตัวนี้เขามีแอร์แยกด้านหลังมีปลั๊กนี่ USB 2 อัน จุบ
เสียบเดินทางสบายๆเลยลูกค้านะคะ
ใช่แล้ว
ตัวนี้อย่างที่บอกนะจัดไฟแนนซ์ก็ได้เต็มรถเพิ่งเข้ามา
ใช่ค่ะเพิ่งเข้ามา
เลยยังตอนนี้ราคาเราโปรอยู่แล้วนะคะ 759,000
ใช่ค่ะเราจัดโปรราคาถูกอยู่แล้วใช่
759นะคะดูไลฟ์สดมานะลูกค้านะ
อ่ะ ต้องขยับมาใกล้ๆเลย
เราโปร นะคะอันนี้ปีอะไรนะ
ปี 24
ปีม้า
อ๋อ
ปีมะเมีย
ปีม้าเมียปีม้าเมียปีม้าไฟ
เมียมาไฟ
ปีมะเมียนะคะ
ใช่
759ตอนนี้ใครดูไลฟ์สดนะลูกค้าจ๋าเราโปรให้ในไลฟ์นะ
อ่ะ อ่ะ
759 ใช่ไหม
ตั้งใจฟังเลยใช่แล้ว
759จัดไฟแนนซ์
อ่ะ
750,000 บาท น้อยไปไหม เราโปรทั้งที
น้าเฟิร์นหาตัวช่วย
ค่ะ
พอไหม
มันก็ได้อีกไหมล่ะถ้าได้อีกหนูก็อยากได้อีก
จัดไฟแนนซ์นะถ้าลูกค้าพร้อมจบนะ 740,000อ่ะ
ใช่ค่ะ
740,000
หันมาดูก่อน ลดไป 19,000
740,000ส่วนลด 19,000
ปรับโปรให้เลย
ลูกค้าคะ แอดมินแบมแบมให้กรณีลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคะให้อยู่ที่ 740,000 บาทถ้วนเดี๋ยวเข้ามานี้ไปก่อนสนใจติดต่อ
40,000 บาท
0992989264 ค่ะและ
0992593529 ลูกค้าส่งเบอร์นี้เท่านั้นช่องทางอื่นไม่
ค่ะสองช่องทางนี้นะ
สองเบอร์นะคะน้องเซลเอาไปแอด
ลดนะ
แอดบ้านเขียวได้เลย
บ้านเขียวนะคะถึงจะได้ราคาโปรนะเพราะว่า
ใช่แล้ว
ช่องทางอื่นลดไหม
ไม่ลด
เป็นราคานี้อยู่
ช่องทางอื่นได้ราคานี้นะ
ใช่ นะไปทักแต่ช่องทางอื่นได้อันนี้นะ
ใช่ ต้องมาช่องทางเราสองคนนะ
ใช่นะ
ให้ราคาโปรเลย 740,000 นะคะ
ใช่แล้ว
จัดได้เต็มอย่างที่บอกมีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ แล้วก็ถูกมากๆนะคะ อันนี้คือแบบสวยจริงนะ
สวยค่ะ
สภาพดีนะคะ สีบอล
ใช่ลงไว้เป็นสีเทา
สีเทานะคะ นี่เบาะเบอะอะไรไม่มีช้ำเลย
จะช้ำได้ยังไงเทียบป้ายแดงค่ะ
นะคะ ไม่
ใช่
นี่ไม่ 30,000
ไม้ 30,000
30,000
นะคะ ไม่แท้ไหมคะเนี่ย
ไม่แท้แน่นอนแล้วที่สำคัญศูนย์
แท้ค่ะ
warranty โตโยต้าเหลืออยู่นะคะ
5 ปี
เขาบอกว่าไม่แท้ไหมให้ทำไงให้ขับไปที่ศูนย์เลย
5 ปี ได้ขับไปเลย
เข้าศูนย์ได้เลยเข้าศูนย์ได้เลยเราอยู่ใกล้ๆศูนย์เนี่ยแหละ
เข้าศูนย์ได้เลยจ้ะ ใช่แล้ว
<laughs> นะคะ ปี 2024 นะ เครื่อง 1.8 นะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
759,000 ดูไลฟ์สดมาได้ราคาโปรในราคาที่
740,000 บาท
740,000
740,000 ฟรีดาวจัดได้เต็มอยู่ต่างจังหวัดเก็บค่าจัดไหม
ฟรีดาวได้ มีบริการเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นไปทุกจังหวัดไม่มีค่าดำเนินการค่ะลูกค้าเตรียมเอกสารอย่างเดียวเลย
ฟรี
นะคะ สนใจอย่าลืมนะ แอดบ้านเขียวน้องเซลได้เลย ขอย้ำเบอร์อีกรอบหนึ่งลูก
ใช่ 0992989264 ค่ะ
และอีกหนึ่งเบอร์ 0992593529 ค่ะ
จ้า
เบอร์นะคะ สามารถเอาไปแอดบ้านเขียวได้เลย เดี๋ยวปิดฝากระโปรงให้หน่อย
ใช่แล้ว
นะคะ ร้านอยู่จังหวัดนนทบุรีขอย้ำนะ
นนทบุรีนะคะ
มีสาขาเดียว
ใช่ค่ะสหยานยนต์รัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรีนะคะติดถนนรัตนาธิเบศร์เลยค่ะ
นะคะ นะคะ หรือว่ามา บางกระสอทำยังไง
ใช่จ้ะ
MRT
เดินทางมาด้วย MRT สายสีม่วงสถานีบางกระสอทางลงที่1ยังไม่ทันลงนี่มองเห็นสหยานยนต์แล้ว
เห็นหน้าร้านเลย นะคะเดี๋ยวเราจะไปกันแล้ว เราจะเจอกันใหม่ในโปรหน้ากับคันใหม่ๆนะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
ใช่จ้ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ